สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆนักขับมือใหม่ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยครับกับ Songchannel Truck and Fishing ครับผม คลิปนี้นำเสนอเทคนิคการ ปรับเบาะ ปรับระยะต่างๆนะครับผมซึ่งมี ที่จะปรับกันก็มีปรับสามระยะสี่ระยะนะครับ มีปรับระยะขา ปรับระยะความเอนของเบาะ ปรับระยะแขน แล้วก็ปรับระยะของสายตานะครับ ซึ่ง ท่านั่งที่พอดีพอเหมาะพอเจาะกับสรีระของเราเองเนี่ยจะทำให้เราขับรถได้โดย ไม่เมื่อยนะครับ ขับได้ระยะทางไกลๆแล้วก็ ทำให้เรานี่สามารถบังคับรถ ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ไม่เมื่อยไม่ล้า การนั่งที่เอนเกินไป ก็ทำให้เราเมื่อย ระยะไม่ได้นะครับระยะแขนไม่ได้ ชิดเกินไป ก็ทำให้เราเมื่อยหลังครับ หลังค่อมครับผมแล้วเราไปดูวิธีปรับกันเลยครับ ก่อนจะเข้าไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องนั้นนะครับผม ดูกันเลยครับปรับแรกก็คือการปรับระยะขานะครับ ระยะขานี่คือให้เหยียบ คลัตช์เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งได้อย่าง อย่างพอดีพอดีนะครับผม ซึ่งที่นั่งของเรานี้ใต้เบาะนั่งจะมี เหล็กกระเดื่องนะครับ กระเดื่องล็อก บทบางรุ่นอาจจะอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ อันนี้สามารถยกแล้วก็ ดันเลื่อน ว่าเราจะขยับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ แล้วเราปรับ ในระยะที่พอดีให้ขาเราเหยียบคลัตช์ได้พอดีเหยียบเบรกได้พอดี แล้วก็เหยียบคันเร่งได้พอดีนะครับผม นี่เขาเรียกว่าเราปรับระยะ ขานะครับปรับระยะขาต่อไปเป็นระยะ ความเอนของพนักพิงหลังนะครับ ด้านขวามือนี้จะมี ตัวล็อกกระเดื่องนะครับ ข้างเบาะคนขับด้านขวานี้นะครับ ยกขึ้นแล้วก็เบาะมันจะ ฟรีนะครับ จะขยับได้หน้าหลังนะครับ แล้วเราปรับให้พอดีให้ตัวเรานั่งได้สบายนะครับผม ถ้าเอนไปก็ เมื่อยนะครับ ระยะแขนอาจจะไม่ได้นะครับ นี่ระยะแขนครับ ถ้าชิดไปก็ทำให้เราเมื่อยนะครับ หลังเราค่อมครับผม เวลาเราบังคับพวงมาลัยก็จะทำให้เราลำบากนะครับ นะครับผม แล้วก็โอเค ถ้าปรับให้พอดีแล้วก็ ต่อไปเป็นปรับระยะของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนี้สามารถที่จะปรับให้ใกล้ตัว หรือว่าห่างตัวได้นะครับ เพราะ ตรงนี้จะมี ด้ามล็อกนะครับ ด้ามล็อกข้างพวงมาลัยด้านซ้ายนี่ครับ รถบางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ แต่ตัวนี้อยู่ด้านซ้าย ให้ดึงขึ้นนะครับ ดึงมาครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับ ดึงเข้าหาตัวแล้วตัวนี้ก็จะหลุดล็อกมาแล้วก็พวงมาลัยก็จะขยับได้นะครับ ให้ปรับให้เข้ากับพอดีตัวนะครับ ในระยะแขนระยะขาและระยะของร่างกายตัวเองนะครับ ถ้าได้ที่แล้ว ก็กดกระดก <laughs> ก็กดเหล็กกระเดื่องตัวล็อกเข้าไปที่เดิมครับ ล็อกครับพวงมาลัยก็จะอยู่ในตำแหน่ง นี่ล็อกแล้วนะครับ พวงมาลัยก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ ที่เราบังคับที่เราปรับไว้นะครับผม หลังจากที่เราปรับที่นั่งปรับที่นั่งปรับระยะ พิงหลังแล้วก็ปรับ ระยะพวงมาลัยแล้วเราก็มาดูที่กระจกมองข้าง ทั้งสองข้างครับข้างขวาและข้างซ้าย ให้ดูว่า จากที่เรานั่งตรงเนี้ย กระจกเราสามารถส่องถึง ท้ายรถได้หรือเปล่า นะครับ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ให้เรา ปรับระยะได้นะครับ เพราะว่ากระจกมันจะฟรีได้ สามารถดึงเข้าหาตัวหรือหรือว่าอ้าออกได้นะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองไม่เห็นท้ายรถแล้ว เวลาเราบังคับรถเดินหน้าหรือถอยหลังนี่จะทำให้เราไม่เห็นนะครับ บางทีอาจจะ ไปเฉียดไปชนเลยได้นะครับผมทั้งด้านซ้ายก็เหมือนกันครับ โอเคครับสำหรับ การปรับเบาะปรับที่นั่ง ปรับพวงมาลัย ปรับกระจกซ้ายและขวาก็ครบถ้วนครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางแก่น้องๆนักขับมือใหม่นะครับผม ก็นำไปประยุกต์ไปปรับใช้ให้ให้ให้เข้ากับสถานการณ์จริงนะครับ การปรับที่นั่งให้เข้ากับสรีระร่างกายของตัวเองนั้น จะทำให้เรา มีความคล่องตัวไม่เมื่อยไม่ล้าในการขับรถบังคับรถนะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าชมแล้วก็ ชื่นชอบก็กดไลค์ครับกด subscribe แล้วก็กดติดตามอย่าลืมกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ